ผ่านมา สิบ วันแล้วนะครับ โดยประมาณกับเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งการให้ความช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูของภาครัฐนั้นก็เต็มไปอย่างกำลัง ทำไปอย่างเต็มกำลังและความสามารถนะครับ เพื่อให้ผู้ที่รับผลกระทบนั้นได้กลับมามีชีวิตเป็นปกติขณะเดียวกันครับวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับก็เดินทางมาติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่พร้อมกับให้กำลังใจทั้งพี่น้องประชาชน และก็ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ครับไปติดตามรายงานจากคุณอาฮามัดรอดีบินเจฮะรายงานมาจากนราธิวาสที่ตลาดมูโนะครับคุณอาฮามัดรอดีเชิญครับ
ผ่านมาแล้ว สิบ วันนะครับสำหรับเหตุการณ์โกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับโดยในวันนี้นะครับยังคงมีเจ้าหน้าที่รวมไปถึงพี่น้องประชาชนจากพื้นที่ต่างๆนะครับเดินทางมายังพื้นที่เพื่อมาให้ความช่วยเหลือรวมไปถึงซ่อมแซมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับและล่าสุดนะครับวันนี้นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็เดินทางลงมาในพื้นที่เพื่อมาบัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่เองครับ การเดินทางลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับเพื่อติดตามเร่งรัดหน่วยงานในพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวมูโนะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะและติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการตลอดระยะเวลา สิบ วันหรือเกือบ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยหน่วยงานของภาครัฐได้เข้าให้ความช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูอย่างเต็มกำลังความสามารถขณะเดียวกันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวรายงานสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือในช่วงที่ผ่านมาผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการรายงานสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือทางร่างกายและจิตใจและกรมประชาสัมพันธ์นะครับโดยนางสาวทัศนีพลชานิโกรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์รายงานให้ความช่วยเหลือตามข้อสั่งการรวมถึงการดำเนินการของศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วมหรือ เจ ไอ ซี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกครับสำหรับความคืบหน้าการซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหาย หกร้อยแปดสิบสอง หลังคาเรือนขณะนี้ซ่อมแซมไปแล้วในส่วนของบ้านที่เสียหายเล็กน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเก้าสิบสี่ หลังคาเรือนเสียหายปานกลาง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซ่อมแล้ว สองร้อย หลังคาเรือนและเสียหายหนักมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และในโซนไข่แดงมีจำนวน แปดสิบแปด หลังคาเรือนและโซนที่ต้องรอพูดคุยอีกครั้งในการเข้าซ่อมสร้าง ในส่วนของที่อยู่อาศัยที่ไม่สามารถอาศัยอยู่เลยนะครับทางภาครัฐก็ให้ไปอาศัยบ้านเช่าก่อนเป็นเวลา หก เดือนโดยภาครัฐชำระค่าเช่าให้จนกว่าบ้านหลังใหม่จะแล้วเสร็จครับ เราไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่ได้รับประสบภัยในครั้งนี้กันต่อเลยครับ
ตอนนี้ข้าราชการ เยียวยาก็จะสร้างบ้านท่านหลังเลยแต่ว่าจะสร้างนี่ก็ว่าจะให้เหมือนหมดเลยหมดว่าถ้าสีเขียวก็สีเขียวหมดเลยทั้ง ทั้งหมู่บ้านนี่เลยตอนนี้ก็ ของข้าราชการบอกว่าเขาจะให้ เดือนหนึ่งสามพันเช่าบ้านเขาให้อยู่หกเดือนกว่าบ้านจะเสร็จรู้สึกดีใจแล้วก็สบายใจครับแล้วก็ขอขอบคุณกับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับที่ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ
รู้สึกดีใจที่ว่า อาสาสมัครอสที่กลกได้มาช่วย ทำหลังคา ให้ได้หลบฝนก่อนต้องใช้เวลานานกว่าจะได้ ทำงานบ้าน บ้านบ้านคนอื่นนั้นยังไม่เสร็จ เพราะว่าของเรานี่โชคดีแล้วที่ว่าได้เป็นของที่ในว่าในอำเภอและก็ ปลัดได้ลงมาดูครั้งแรกก็เลยได้ทำเสร็จกว่าของเพื่อนเขาขอขอบคุณหน่วยงานอสทุกๆท่านที่ได้มาช่วยเหลือซ่อมแซมให้ครับ
วันนี้ได้มาซ่อมแซมบ้านของผู้ประสบภัยมาได้สี่ห้าวันแล้ว ก็ช่วยไปเรื่อยๆครับสิ่งที่มีของและไม่มีของเอาบรรเทาบรรทุกช่วงหลังคาก่อนกันน้ำกันอะไรก่อนข้างฝาข้างอะไรนี้ค่อยว่าอีกทีนึงอุปกรณ์ไม่มีก็จะไหลไปเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับก็เต็มใจอยู่แล้วครับเพราะก็รู้สึกเสียใจด้วยในสิ่งบางอย่างวันนี้ครับแต่เราก็คือเราพี่น้องประชาชนด้วยกันก็ต้องด้วยเหลือกันและอย่างหนึ่งผมเป็นเจ้าหน้าที่ก็มันโดยตรงอยู่แล้วครับเรื่องงานแบบนี้เราต้องรับผิดชอบเต็มที่ก็ตอนนี้คือเอาช่วงบนก่อนครับ คือกันน้ำกันอะไรก่อนช่วงนี้คือเอาช่วงบนให้ให้เสร็จสิ้นก่อนให้เขาได้อยู่ได้พักก่อนอ่าแล้วก็ขั้นต่อไปก็ไปทีละ step step ไปเรื่อยๆข้างล่าง ไปทีละนิดทีละหน่อยครับผม
นอกจากนั้นนะครับทางคณะได้เดินทางเยี่ยมเยียนให้กำลังใจประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานยังพื้นที่เกิดเหตุโดยรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้กำชับเรื่องเงินบริจาคต้องการช่วยทั้งผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บและการสร้าง และการ และการสร้างการซ่อมแซมบ้านให้เร่งรัดจ่ายเงินและซ่อมแซมบ้านโดยเร็วนอกจากนี้นะครับทางธนาคารออมสินได้นำถุงยังชีพและเงินจำนวนสองล้านบาทมามอบให้กับชาวมูโนะโดยส่งมอบโดยส่งมอบผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสซึ่งรองนายกรัฐมนตรีเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ครับนำส่งต่อไปยังพี่น้องชาวมูโนะใช้ในการฟื้นฟูเยียวยาต่อไป และหลังจากนี้นะครับทางรองนายกรัฐมนตรีและคณะก็จะเดินทางไปต่อยังโรงพยาบาลสุไหงโกลกเพื่อเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บและให้กำลังใจทีมแพทย์สาธารณสุขที่ปฏิบัติงานซึ่งขณะนี้นะครับอาการของผู้บาดเจ็บก็ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสุไหงโกลกมีจำนวนเก้ารายซึ่งอาการไม่น่าเป็นห่วงโดยอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับกลับไปยังห้องส่งกันต่อเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ คุณอาหมัดรอดีครับรายงานมาจากที่มูโนะนราธิวาสครับ
ค่ะ